สวัสดีครับ วันนี้มาอัปเดตถั่วฝักยาวผมครับ ปลูกไว้กระป๋องครึ่งประมาณ1ไร่กว่าๆหน่อยๆครับ ก็ ผมมาอัปเดตวันนี้ก็เห็นถั่วมีลูกแล้วครับ ก็เลย มาถ่ายให้เพื่อนๆดู เพราะว่าไม่ได้ถ่ายมานานแล้วครับ ตั้งแต่ออกดอก ตอนนี้ก็ติดลูกแล้วครับ ลูกก็น่าจะอีกประมาณ น่าจะอีก4วันก็เก็บได้ ลูกขนาดนี้ครับ4วัน ก็เก็บได้ครับ เดี๋ยวไปดูเลยครับว่าดอกเยอะหรือเปล่า ลูกขนาดนี้ก็ไล่ๆกันมาครับ ก็เริ่มจะออกดอก เรื่อยๆครับ ก็ค่อยทยอยออกดอกไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ตั้งแต่ปลูกมาผมก็ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยฉีดยาอะไรเลยครับ ก็ดูแล้วโอเคมากครับ ไม่มีหนอนไม่มีเพลี้ย เพราะว่าตั้งแต่ออกดอกมา ผมยังไม่เคยรดน้ำเลยครับ เพราะว่าฝนตกทุกวัน ลูกนี้ก็อีก2วันก็เก็บได้ ฝนตกทุกวันเลยครับ เมื่อคืนก็ตกหนัก ตกตอนเย็นทุกวันเลย ก็ไม่ต้องรดน้ำครับ ตามจริงก็ถ้า ยอดกำลังพุ่งแบบนี้ครับ คือกำลังออกดอกต้องการน้ำเยอะครับ แต่เสียทีฝนตกมาก็ดีมากเลยครับ ไม่ต้องรดน้ำ คงจะไม่ต้องรดน้ำเยอะนานเลยล่ะ คือผมก็ดึง ยังไม่เสร็จดีเท่าไหร่ กองอยู่กับพื้นเต็ม ดินยังใหม่อยู่ ก็ดอกเยอะครับ ช่วงเช้าๆ เพราะว่าดู มีแต่ดอกตรงนั้น ลูกนี้ก็เก็บได้แล้วครับ เดินมาก็ไม่เห็นลูกที่ออกก่อนก็เก็บได้ ตัวถ้าเริ่มจะออกดอก ติด ลูกเล็กๆครับ ถ้าได้น้ำเรื่อยๆแป๊บเดียวครับได้เก็บ แน่นอน ตามจริงลูกขนาดนี้ดอกขนาดนี้ที่อื่นเขาปลูกกันเขาฉีดยาฮอร์โมน ฉีดยาเพลี้ยฉีดยามดเพราะว่ามันจะไปกัดดอก เหมือนแบบนี้ นี่คือมด น่าจะ กินเพลี้ย กินแมลงด้วยครับมดตัวเนี้ย ถ้าฉีดก็ต้องฉีดเรื่อยครับ ผมก็ถากหญ้าก็เสร็จแล้วครับก็พอดีเลยออกดอกติดลูกพอดี แต่ว่าเครือที่มันเหลืออยู่ในดินทางเดิน แน่นตึ๊บเลยครับ ต้องมา จับขึ้น ถ้าอย่างนั้นเราก็จะเหยียบ มันจะพันกัน ก็เช้าวันนี้ก็อากาศดีมากครับ แดดก็ออกแล้ว เมื่อวานแดดแรงมากครับ ตัวชุดนี้ต้องการน้ำเยอะครับ ก็กำลังออกดอกติดลูก ก็พอดีฝนตก หมด ฝนตกทุกวัน น่าจะอีกประมาณ 4-5 วันครับผมก็ทยอยเก็บได้แล้วครับ ถ้าไม่เก็บมันก็จะใหญ่ครับพ่อค้าไม่ต้องการเอา เราต้องการลูกดี ถ้าฝนตกลมแรงก็อันตรายครับ ค้างจะล้มทันทีครับถ้าหนักใบหนักลูก แต่พันธุ์นี้นะครับ มันจะแตกแขนงออกมาเป็นดอก เป็นลูกเลยครับก่อนที่จะออกเป็นยอดใหม่ มันดีอย่างหนึ่งคือ มันไม่มีใบเยอะพันธุ์เนี้ย เพราะว่าผมปรึกษามา ถามคนอื่นเขาที่เขาปลูกมามันจะออกแบบนี้เลย ออกเป็นดอก ตัวนี้คือดอกครับ ความจริงมันจะไม่ออกมันจะออกเป็นใบยาวเลยตัวนี้ออกทั้งใบทั้งดอกครับออกเป็นพุ่มเลย เนี่ยตัวนี้คือ ยอดครับ แต่ตัวนี้คือดอกมันจะออกไล่ๆกันครับ มันออกไล่ๆกันเลยครับ ดอกก็ออกเต็มเลยครับตอนเช้าวันนี้กำลังบาน ยังไม่มีแมลงครับ ความจริงจะมีผึ้งมีอะไรบินมาตอมเต็มแล้ว ตอนนี้ยังเช้าอยู่ครับ ดอกสังเกตดูขาวไปเลยครับอีกประมาณ9 โมง 10 โมงครับดอกจะเยอะกว่านี้อีก มันจะเริ่มบานให้เห็นครับ คราวนี้ก็แมลงเริ่มจะ บินมาตอมแล้ว ดอกเต็มเลยครับ ดอกเยอะเลยครับช่วงนี้กำลังพุ่งออกดอกต้องการน้ำ ต้องการปุ๋ยครับแต่เสียทีครับ ผม ไม่ได้ฉีดยาไม่ได้ใส่ปุ๋ย แล้วก็ไม่ได้ รดน้ำก็มีทั้งข้อดีครับดีมากเลยล่ะ ประหยัดน้ำมันที่จะรดน้ำไปเยอะเลย คงจะอยู่เป็นอาทิตย์ครับ ถ้าฝนไม่ตกมาอาทิตย์หนึ่งก็รดน้ำตามปกติ เพราะว่าระบบน้ำผมก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว วางท่อ สายดำ ผมก็วางเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้ว ก็ ถั่วฝักยาวก็เริ่มติดดอก ออกลูกแล้ว พอใช้ได้ วันนี้ ผมมาถ่ายให้เพื่อนๆดู เป็นแนวทางตอนนี้ถั่วราคาแพงครับ ใครต้องการปลูกก็น่าจะปลูกทันอยู่นะครับเพราะว่าปีนี้ฝนตกน้อย ดอกออกเพียบเลยครับ ตรงนี้ใบไม่ค่อยมีครับล็อกเนี้ย มีแต่ดอกทั้งนั้นครับกำลังออกดอกเพียบเลย ถ้าเป็นพันธุ์อื่นก็มันจะออกใบมาก่อนออกใบแน่นตึ๊บเลยแหละครับผมเคยปลูกมาหลายสายพันธุ์ แต่พันธุ์นี้ผมก็ ไม่กล้าบอกครับ เดี๋ยวต้องให้เพื่อนๆไปปรึกษาเองครับการเกษตร เพราะว่าแต่ละพันธุ์แต่ละปีมันไม่เหมือนกันครับมันเปลี่ยนแปลงไปเยอะ ก็ไป ถาม ร้านที่ขายเม็ด พันธุ์ทุกชนิด ทั่วประเทศครับเขามีขายครับพันธุ์ไหนเหลืองพันธุ์ไหนดก พันธุ์ไหนที่ มีแต่ใบ นะครับพันธุ์นี้ก็ผมเพิ่งปลูกครับก็เห็นเขาปลูกกันหลายคน เขาว่า ใบจะน้อยลูกจะดก แล้วผมจะดูว่ามันจะยาวขนาดไหนครับเพราะว่ายังไม่เคยเห็น ตอนนี้ก็พอใช้ได้ครับครึ่งหนึ่ง ก็ยาวอยู่ครับ ว่ามันจะตรงไหมครับบางพันธุ์ก็ดกลูกสั้น ลูกสั้นแล้วก็ มันจะงอง่ายครับ แล้วก็ใหญ่ มันจะนิ่มครับ พวกนี้ก็อยู่ไม่ค่อยนานครับ อยู่2 วันก็มันจะฝ่อตามท้องตลาดไม่ต้องการครับ ถ้าแข็งมันจะอยู่ได้ 4-5 วันครับถ้าลูกไหนแข็ง ก็เริ่มออกดอกเรื่อยๆช่วงนี้ ต้องการน้ำดีอย่างหนึ่งคือฝนตกมาตลอดครับ ไม่ได้รดน้ำฉีดยาอะไรเลยครับ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆคลิปต่อไปผมจะมาถ่ายเพื่อนๆดูว่า ช่วงเวลาผมเก็บ ลูกขนาดไหน พันธุ์นี้จะยาวไหมครับเพราะว่าผมไม่เคยปลูก แต่รู้ว่าดกจริงๆครับพันธุ์นี้ เดี๋ยวมาดูอีกรอบหน้าครับคลิปต่อไปว่า ลูกจะยาวไหมหรือว่าจะดกขนาดไหน เดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ